สวัสดีค่ะ สุขภาพดีบ่มีขาย อยากได้ต้องเฮ็ดเองค่ะ มาเปิดเพจสุขศาลาหมอตุ๊ก มาเว้าเรื่องจ่มแบบอีสานบ้านเฮา เว้าแบบแป๊นแปนค่ะ บ่อักบ่แอม บ่มีเรื่องกะอึกกะอัก บ่ปิดบ่บัง เว้าแบบแปนๆ ไผอยากฮู้เรื่องสุขภาพทั้งหลายนะคะ จ่มมาได้นะคะ แล้วก็คิดเห็นมาได้ในรายการเว้าแบบแปนๆ ของหมอตุ๊กค่ะ เว้าแบบแปนๆ คิดฮอดแฟนๆ หมอ จึงเปิดช่อง เปิดมาดูหมอฮ้อง หมอจ่มให้เจ้าได้ฟัง เว้าแบบแปนๆ จ่มแบบแปนๆ หมอน้อยน่าฟัง สิจ่มให้ฟังทุกๆ วัน ในรายการเว้าแบบแปนๆ อยากฮู้เรื่องหยัง ขอหมู่เจ้าก็มา สิจ่มให้ฟังหรอกนา แถมผญาน้อยกล่อมให้ฟัง เว้าเรื่องดีๆ ถ้าเว้าถึกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หมอนำแน่ เพื่อติดตามให้กำลังใจ ค่ะ อย่าลืมนะคะ มื้อแลงพ้อกันนะคะ ในรายการเว้าแบบแปนๆ นะคะ ของหมอตุ๊ก ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ 3 ทุ่มเจอกันค่ะ มื้อแลงพ้อกันด้วยโรคที่กำลังระบาดในช่วงนี้ เปิดเทอมใหม่ ไข้เลือดออกค่ะ